ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ทดลองปฏิบัติการเต็มรูปแบบ อาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ หนึ่ง เอส เอ ที วัน Full Scale Trial Operation เตรียมพร้อมก่อนการเปิดให้บริการแบบ Soft Opening ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกหก ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ทสภ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งสายการบินผู้ประกอบการให้บริการภาคพื้น และหน่วยงานราชการ ทดลองปฏิบัติการเต็มรูปแบบอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ หนึ่ง เอส เอ ที วัน Full Scale Trial Operation ในวันที่ แปด สิบสอง และ ยี่สิบ กันยายน สองห้าหกหก เพื่อทดสอบความพร้อมก่อนการเปิดให้บริการจริงในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกหก นายกิติพงศ์กิติขจร ผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกล่าวว่า ทสภ ได้ทดลองปฏิบัติการเต็มรูปแบบเมื่อวันที่ แปด กันยายน สองห้าหกหก เป็นครั้งแรก โดยมีผู้โดยสารสมมุติจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ คน พร้อมสัมภาระเดินทางเพื่อทดสอบการปฏิบัติการทั้งระบบระหว่างอาคารผู้โดยสารหลัก และอาคาร เอส เอ ที วัน ซึ่งมีบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ได้ให้การสนับสนุนอากาศยานพร้อมลูกเรือ และเจ้าหน้าที่ในการทดลองปฏิบัติการ นอกจากนี้ ทสภ ยังได้รับความร่วมมือจากนายสถานีสายการบินต่างๆ เข้าร่วมเป็นผู้โดยสารสมมุติ ตลอดจนเข้าร่วมสังเกตการณ์และยังได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องเช่น กองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง สอง สำนักงานศุลกากรตรวจของผู้โดยสาร สำนักงานศุลกากรตรวจสินค้า บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัด คณะกรรมการดำเนินงานธุรกิจการบินกรุงเทพ และบริษัทบริการเชื้อเพลิงการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนเป็นต้น นายกิติพงศ์กิติขจรกล่าวต่อไปว่า การทดลองปฏิบัติการเต็มรูปแบบอาคาร เอส เอ ที วัน ในครั้งนี้ เป็นการทดลองสถานการณ์และรูปแบบการให้บริการที่ครอบคลุมทั้งกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับอากาศยาน aircraft ผู้โดยสารระหว่างประเทศทั้งขาเข้าขาออก Passenger และผู้โดยสารเปลี่ยนเครื่อง Transfer กระบวนการขนถ่ายกระเป๋าสัมภาระ Baggage และการขนถ่ายสินค้า Cargo โดยเน้นการทดสอบ เจ็ด ระบบหลักได้แก่ระบบการตรวจบัตรโดยสาร สายพานลำเลียงกระเป๋าสัมภาระ การรักษาความปลอดภัย การให้บริการอุปกรณ์ภาคพื้น การทดสอบสิ่งอำนวยความสะดวก และการทดสอบ Minimum Connecting Time เอ็ม ซี ที และการทดสอบการเชื่อมโยงระหว่าง Airport Information Management System เอ ไอ เอ็ม เอส กับระบบต่างๆของทสภ ซึ่งกำหนดการทดสอบปฏิบัติการครั้งที่ สอง ในวันที่ สิบสอง กันยายน สองห้าหกหก โดยมีสายการบินไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์และบริษัทบริการภาคพื้นการบินกรุงเทพ Worldwide Flight Service จำกัด บี เอฟ เอส เข้าร่วมการทดลอง และครั้งที่ สาม ในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองห้าหกหก เวลา ยี่สิบสามนาฬิกา เป็นการทดลองเฉพาะกระบวนการ ผู้โดยสารขาออกในช่วงเวลากลางคืน โดยมีสายการบินไทยเวียดเจ็ตเข้าร่วม นายกิติพงศ์กิติขจรกล่าวสรุปผลภาพรวมการทดลองปฏิบัติการในวันที่ แปด กันยายน สองห้าหกหก เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อย่างไรก็ตาม ทสภ จะนำข้อขัดข้องต่างๆ ในแต่ละกระบวนการมาปรับปรุงเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และพร้อมสำหรับการเปิดให้บริการอาคาร เอส เอ ที วัน แบบ Soft Opening ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกหก ต่อไป ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน
Audio Jungle.